โอเคครับสวัสดีครับผมสวัสดีอันนี้เจ้าของร้านนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อเนยนะคะเป็นเจ้าของร้านจักรยานเคไบค์ค่ะ
ครับผม
ร้านของเรานะคะชื่อจักรยานชื่อร้านเคไบค์จักรยาน
เคเคไบนะครับ
ค่ะเคไบค์
คือคือครอบคลุมเกี่ยวกับอะไรบ้างครับคือยังไง
เคไบค์นะคะเราเป็นจักรยานมือสอง
จะ มือสองนะครับ
มือสองทุกคันนะคะแต่เป็นจักรยานมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่น
ครับผม
คัดเกรด
อ่า
คัดเกรดสอง เอ ถึง สาม เอ ขึ้นไปหมายความว่าไม่มีสนิมสภาพพร้อมใช้เรา
อืม
full service ให้ทั้งหมด
อ๋อ ก็คือไม่มีการไปซ่อมแน่นอนนะ
ไม่มีค่ะ
คือคือเอ่อการรับประกันการอะไรอย่างนี้มีไหมครับหมายถึงการดูแล
เอ่อของมือสองสินค้ามือสองเราไม่มีรับประกันอยู่แล้วแต่ในเบื้องต้นลูกค้าส่วนใหญ่ที่ใช้กับทางร้านไปไม่ถ้าซื้อไปแล้วภายในเจ็ดวันมีปัญหาเนี่ยกลับมาเนี่ยเราไม่ได้ประกันนะคะแต่เราจะ
อ๋อนะครับผม
service ส่วนใหญ่จะฟรีค่ะ
อ๋อครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงให้เจ้าของร้านแนะนำนิดนึงนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวจากด้านนอกดีกว่านะครับจากด้านนอก
อย่างนี้ก่อนไหมคะอ่าเดี๋ยวเราให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนดูจาก
อ๋อได้ได้ได้ ครับผม
ส่วนใหญ่ทางร้านเราอ่ะเป็น ปิดประตูก่อนไหมคะ
คือ ครับผมได้ได้
ส่วนใหญ่
เนี่ยนะครับด้านในด้านในก็คือจักรยานนี้คือแบบ
ส่วนใหญ่นะคะเราเราให้ข้อมูลก่อนเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าใจว่าสำหรับคนที่อาจจะยังไม่เคยเล่นจักรยานหรือบางท่านไม่มีความรู้
เยอะเยอะมาก ครับผม ครับ เอ่อ ครับผม
ทางร้านส่วนใหญ่จะเป็นจักรยานจักรยานมือสองที่เป็นพับได้
อ๋อ
จักรยานพับได้เนี่ยจะเป็นล้อยี่สิบลอง close up ดูนะคะ
ในในตัวไหนบ้างครับตัวนี้นะครับ
ถ้าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยคือจักรยานพับได้ล้อ
อันอันนี้อันนี้คือพับได้นะครับ
พับได้ทั้งหมดค่ะจุดพับจะอยู่ตรงนี้ข้อสังเกตนะคะนี่คือจุดพับเนาะ
ครับผม อ๋อ ครับผมครับผม
จุดที่หนึ่งแล้วก็จุดที่สองที่คอนี้นะคะ
อืมครับผม
อ่ะ จักรยานพับได้เนี่ย
ข้อดีข้อดียังไงครับ
มาตรฐานของมันจะอยู่ที่ร้อยยี่สิบ
หมายหมายหมายถึงยังไงครับ
นะคะถ้า ถ้าดูเนี่ยนะคะวงล้อวงล้อเนี่ยนะคะอ่ายี่สิบนิ้ว
อ๋อ ครับผม
นะคะแต่นอกจากยี่สิบนิ้วแล้วเนี่ยก็จะมีแฟนซีเล็กๆขึ้นมาหน่อย
ก็คือ
ก็ จะเป็นล้อสิบหกค่ะนี่คันนี้ล้อสิบหก
ครับผมอันอันนี้ก็พับได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
คันนี้นะคะ พับได้ค่ะล้อสิบหก
ครับผมโอ้
แล้วก็ล้อสิบแปด
ก็คือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ด้านในเนี่ยค่ะใช่ค่ะอย่างคันนี้มีตะแกรงเนี่ยค่ะ
ครับผม
อ่ะทีนี้เนี่ยจักรยานพับได้นอกจากมีล้อยี่สิบ สิบหก สิบแปดแล้วเนี่ยเราจะมีเป็นเฟรมเหล็กนะคะเฟรมเหล็กเนี่ย
อืม
มีทั้งเฟรมเหล็กและเฟรมอลูมิเนียม
อันนี้อันนี้คือเฟรมอะไรครับ
ที่ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นเฟรมเหล็ก
เฟรมเหล็กนะครับเฟรมเหล็ก
เฟรมเหล็กข้อดีของมันก็คือทนทานแข็งแรงนะคะ
อ๋อนะครับ
แต่ถ้าเราใช้เอ่อเขาเรียกว่านานๆไปแบบเป็นระดับเป็นปีขึ้นไปนะคะ
อืม ครับผม
ก็อาจจะถ้าเราตากแดดตากฝนหรือจอดใต้ต้นไม้มีน้ำค้างก็อาจจะมีสนิมหน่อย
อืม อ๋อ อ๋ออันนี้อันนี้คือ
ตามวัสดุอะค่ะเหล็กอะ
อ๋อเหล็กนะครับอาจจะเป็นสนิมได้เนาะ
อ่า เหล็กอะ อ่าเหล็กกับสนิมเป็นของคู่กัน
ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อ่าส่วนส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะด้านซ้าย
นะครับอันนี้ก็คือ
ด้านซ้ายจะเป็นเฟรมอลูมิเนียม
อืมโอ้โหโครง
ข้อดีของของอลูมิเนียมนะคะจะน้ำหนักเบา
สวยสวย
อย่างเฟรมเหล็กเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโล
ครับผม
แต่อารูเนี่ยของเราประมาณ สิบสอง กิโล
สิบสองกิโลนะครับ
จะเหมาะสำหรับท่านที่ เอาไปเที่ยวทะเล พาลูกพาครอบครัวไปปั่นตามอุทยานหรือตามชายหาด
อ๋อ ก็คืออาจจะไม่ต้องไม่ต้องแบกน้ำหนักเยอะเกินไปนะครับอ๋อ
ใช่ค่ะพับได้ขึ้นรถได้เลยไปถึงก็กลางไม่กี่วินาทีก็ปั่นได้แล้วค่ะ
อ๋อครับผม คืออันนี้สามารถเอ่อกางเองได้ใช่ไหม
กางเองได้พับได้
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปทด
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแนะนำให้ค่ะทีนี้ให้ให้ข้อสังเกตสำหรับท่านที่จะเอ๊ะวิธีดูเราจะดูยังไงว่าเป็นเฟรมเหล็กหรืออลู
ครับผม อ๋อมีข้อสังเกตด้วยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นนะครับ
นะคะดูดูของ
คือเป็นความรู้ใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูของอลูมิเนียมนะคะดูตรงนี้นะคะรอยเชื่อมเห็นไหมคะ
อ๋อจะมีรอยเชื่อมอย่างนี้ใช่ไหม
อ่ะ อลูมิเนียมเนี่ยรอยเชื่อมจะใหญ่ๆอย่างนี้
อ๋อ
อ่านี่จุดหนึ่งนี่จุดหนึ่งเห็นไหมคะ
ครับ ครับผม
ใหญ่อย่างนี้อ่ะทีนี้เรามาดูของเหล็กบ้าง
ของเหล็กมันจะเป็น
อ่าของเหล็กอย่างฮัมเมอร์คันนี้นะคะรอยเชื่อมจอเล็กๆเห็นไหมคะ
อ๋อนะครับอย่างด้านอย่างด้านหน้าก็เหมือนกันนะ
นี่เริ่มจุดต่าง ใช่ค่ะใช่ค่ะเนี่ยค่ะรอยเชื่อมแต่ละจุดของเฟรมเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ย
ครับผมอันนี้อันนี้คือข้อสังเกตนะครับว่า
อ่าข้อสังเกตสำหรับลูกค้าที่แบบไปเลือกซื้อแล้วอยากรู้ว่าอารูจริงๆเราไม่ถูกหลอกนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อครับผม
วิธี test อีกง่ายๆก็ลองยกดูก็ได้ค่ะ
<laughs> น้ำหนักจะต่างกันเลยใช่ไหม
อ่ายกเหล็กกับยกอลูเนี่ย feeling ต่างกันเลยใช่ค่ะ
<laughs> คือคือคนละจะต่างกันเลยนะครับครับผม
ทีนี้ทางร้านเราเนี่ยนะคะจะเน้นขายจักรยานที่เป็นแบรนด์แบรนด์ส่วนใหญ่เลย
ก็คือ แบบเรียกง่ายๆว่ามียี่ห้อแล้วกันนะครับคือเริ่มเริ่มจากแบรนด์ไหนบ้างครับผม
ใช่ค่ะ อ่าอย่างอย่างยอดนิยมเลยนะคะอย่างที่ท่านเห็นเลยก็คือฮัมเมอร์
ยอดนิยม นี่นะครับ ฮัมเมอร์นะครับผม
เราก็มีหลากหลายสีสันนะคะสีเหลืองตัวฮิตนะคะตัวนิยมมากๆสีเหลืองสีดำสีแดงสีชมพู
สีเหลืองนะครับ สีแดงชมพูนะครับโอ้โหอย่างนี้เรียกว่ามีสีให้เลือกครบแล้วกันนะครับผม
นะคะ ค่ะถัดมานะคะจะเป็นจี๊ป
อ๋อนี่นะครับเดี๋ยวจะผมให้ดูแบรนด์นิดนึงนะครับ
อืม
ผมอาจจะไม่ค่อยคุ้นคุ้นกับแบรนด์ของจักรยานนะครับผมก็คือ
ค่ะ เหมือนแบรนด์รถเลยค่ะ เดี๋ยวเข้ามาที่นี่นึกถึงแบรนด์รถเลยค่ะโตโยก็มีค่ะพี่
<laughs> ครับ คือคือพูดง่ายๆต้องแบบคนที่เขาเล่นจักรยานเนี่ยเขาต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะครับผมก็เป็นความรู้นะครับคือผมเพิ่งจะมารีวิวนะ <laughs> ต้องต้องออกตัวนิดนึงนะครับว่า
เอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยๆพาไปเนาะ
อ๋อโอเคครับ
อ่ะแบรนด์จี๊ปเนี่ยค่ะไหนๆก็มาตรงจี๊ปแล้ว
ครับผมอันนี้จิ๊บ
จี๊ปเป็นเฟรมหนาไหนลองไหนลองดูสิคะว่าเฟรมอะไรคะพี่
ไหนครับอ๋ออันนี้
อ่าเหล็กหรืออลูคะ
เออผมจะดูออกไหมเนี่ยเนาะเนาะ
เป็นเฟรมเหล็กเนาะเป็นเฟรมเหล็กรอยเชื่อมเล็ก
เฟรมเหล็กนะครับถ้าถ้าถ้าเชื่อมเหล็กนะครับผม
โอเครอยเชื่อมเล็กน้ำหนักเยอะเฟรมเหล็กนะคะจับดูก็รู้แล้วค่ะยกดูก็รู้แล้วอย่างจี๊ปคันนี้ค่ะสองคันนี้วิธีการดูไหมคะเดี๋ยวแนะนำให้คร่าวๆคอเล็กตัวนี้รุ่นเก่าหน่อย
อืม ครับผม ครับผม อ๋อ
นะคะ
ก็คือดูตรงคอใช่ไหมครับ
วิธีดูคอคอเล็กเงี้ยรุ่นเก่าหน่อยโพสต์กันนี้ได้ค่ะ
อ๋อคอเล็กนะครับ คอเล็กนะครับผมแล้วก็
แล้วพอถัดมาลองดูเทียบกันนะคะ
อ๋ออันนี้อันนี้คอใหญ่ขึ้น
อ่าสามคันนี้จะเป็นคอใหญ่รุ่นใหม่
อ๋อนี่นะครับ
สีเป็นลายเกล็ด วันที่เขาออกมาเนี่ยสามตัวนี้คือตัวท็อป
ครับผม
สีลายเกต limited
อืม
และถามว่าสามคันนี้ตัวไหนใหม่สุด
ครับ
คันนี้ค่ะ
อ๋อคันนี้ใหม่สุดนะ
อ่า น้องใหม่ล่าสุด template เล็กลงมาแล้ว
ครับผม
สีชมพู เขาเรียกพาสเทลสีสวย
อืม คือ
สภาพกิฟดูจากเบรก ดูเบรกคันนี้นะคะ
ครับผม
กับเบรกคันนี้
คือคือยอดนิยมเลยคือแบรนด์แบรนด์ไหนครับยอดนิยม
นี่คือความต่าง ถ้านิยมเลย จริงๆ จริงๆ แล้วแต่ความชอบของลูกค้า
อืมก็คือแบรนด์ก็มีประมาณนี้ใช่ไหมครับหรือมีอีกมีมีหลายแบรนด์เนาะ
มีอีกค่ะมีอีกค่ะ เอ่อ แล้วแต่ความชอบของลูกค้า
อืม
โจทย์ของลูกค้าพี่ระวังด้านหลังนะคะโจทย์ของลูกค้าแต่ละท่านมาไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ อ๋อครับผม
บางท่านก็ เอ่อ เอาไปปั่นออกกำลังกายในหมู่บ้าน
ออกกำลังกายนะเออส่วนส่วนมาก
บางท่านซื้อไปคุณแม่
ส่วนมากจะคือไปปั่นตามสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ปั่นในหมู่บ้าน บางท่านซื้อไปจอด แล้วก็ไปต่อรถ
อ๋อ
ดังนั้นก็ไม่ต้องเลือกแบรนด์สูงมาก
อ๋อ
เดี๋ยวจะเป็นที่ดึงสายตา
<laughs> อ๋อก็ก็คือแม่ค้ามีวิธีแนะนำให้ลูกค้าด้วยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ เวลาลูกค้าเข้ามาทางร้านจะถามว่าลูกค้าคะ อันดับแรกนะคะ ใครเป็นคนขี่
อ๋อครับผม
อ่าใครเป็นคนใช้เพราะเราจะดูสรีระดูส่วนสูงด้วยนะคะ
อ๋อครับ ครับผมครับ
นอกจากใครเป็นคนขี่แล้วเนี่ย โจทย์ของลูกค้าไปปั่นลักษณะไหนคะ
ครับผม
เราก็จะเริ่มแนะนำให้ข้อมูลและแล้วก็จะเริ่มแนะนำให้ลูกค้า
อืม ถ้าสมมติอย่างอย่างไปซื้อเพื่อไปจ่ายตลาดก็จะมีแบบตะกร้าหน้าให้ใช่ไหมครับ
ใช่เราจะดูแบบนั้นให้
อ๋อ
ดูคุยไปเรื่อยๆจนลูกค้าลงตัว
อ๋อครับ
และเขาชอบ ชอบแล้วถ้าเขาอยากลองเทสปั่น เราก็พาเขาไปปั่น
ครับผม
ค่ะ
นี่ก็เป็นการแนะนำลูกค้านะครับ
ด้วยมือได้ ทีนี้เนี่ยโชคโชคข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยปั่นแล้วนุ่มนวลเมื่อกี้เลยบอกออกนอกสถานที่ ถ้าตัวเองเจอตัวหนอนหรือเจอเนินอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไม่กระแทกเราอ่ะ อ่า ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมทั้งคัน
อืม
เนี่ยลูกอลูมิเนียม
ก็จะเบา
วิธี ใช่ค่ะ วิธีการดูอลูมิเนียมตัวตัวเชื่อมอะรอยเชื่อมจะหยับอย่างเงี้ยค่ะลูก
อ๋อ
ตัวหนูดูตัวนี้รอยเชื่อมเล็กๆเนี่ยเป็นเหล็กใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีบางโคนกันหินดีดด้วยปลอดภัย อ่า ลองคล่อมดูค่ะเดี๋ยว ที่ไหนเอาลงให้หน่อยนึงตัวนี้เป็นของ ไอ ซี ซี Intercross Creative
ก็ถ้าเป็นพี่ค่ะถ้าเป็น ทรงของ
กว่าอะไรเงี้ยแล้วแต่มันก็ถ้าตากแดดตากฝนก็มีเสน่ห์ตามอายุมัน ทีนี้ผ่านหลังมาด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะอลูมิเนียมหนักประมาณสิบสองกิโล ไม่ขึ้นสนิมใช้ไปเลยยี่สิบปีเปลี่ยนอะไหล่เอานะคะทีนี้เนี่ยถามโจทย์เราว่านอกจากเราปั่นเล่นออกกำลังกายหมู่บ้านแล้วเรามีเอาไปเที่ยวไหม อ่า
สบาย
ใช้ปั่น
แฟนครับพอมีอยู่แล้ว
ของเขาของเขาปั่นเอาเป็น
เป็นสไตล์แบบสบาย คือที่สุดเอาแบบง่าย
ทัวริงนะทัวริงจะเป็น
ๆแบบนั้นเลย
ร้อยยี่สิบ แต่ถ้าเนี้ยมันจะอยู่แล้วตัวภูเขา ทีนี้พอดีของน้องเขาอ่ะเป็นชอบแบบ
เป็นทัวริงแบบปั่นตาม
ปั่นสายเพราะว่าที่บ้านเนี่ยแบบของไม่ตกแล้วมันจะแบบแข็ง
อ๋อ
งั้นไปดูงั้นไปดู ทรงยอดนิยมร้อยยี่สิบ เชิญค่ะลูกค้า อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าให้ข้อมูลอย่างนี้ค่ะก็คือว่า จักรยานเนี่ยมาตรฐานจักรยานพับได้เนี่ยจะเป็นร้อยยี่สิบที่เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นแล้วถ้าจอดอ่า แต่ถ้าปั่นในหมู่บ้านโอเค แต่ถ้าปั่นไปเซเว่นไม่ค่อยแนะนำ
แต่
เดี๋ยวนี้
ดูไว้ว่าประมาณแบบแบบเป็นเป็นทรงแบบนี้พี่แบบ
เขาทัวริงต้องเป็นอย่างนี้
อย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
เขาบอกเองเมื่อกี้ก่อนเข้าร้านเนี่ยเขาอยากปั่นสบายๆอย่างนี้เขาปั่นก็สูงอีกก็ไม่สบาย
อ๋อ
อืม
ปั่นในหมู่บ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็มีไปแบบปั่นตามคลองแบบแฟนอะปั่นปั่นคลองอะไรอย่างเงี้ย
นี่ ไปกับแฟนด้วยใช่ไหม
ใช่
ถ้าปั่นข้างนอก